เคยรู้สึกไหมคะ เวลามีใครสักคนที่เราแบบคาดหวังมากๆ
ครับ
อย่างเช่นเอ่อนักกีฬาดาวรุ่งที่เคยทำผลงานดีมาตลอด เป็นความหวังเลยนะ ทั้งของทีมของโรงเรียนจังหวัดนี้
ครับครับนึกภาพออกครับ
แต่แล้วพอแข่งแมตช์สำคัญล่าสุด อ้าว ฟอร์มไม่เหมือนเดิมซะงั้น
ฟอร์มตกไป
ใช่ค่ะ มันก็เกิดคำถามในใจเรานะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องทำนองนี้กันค่ะ โดยอ้างอิงจากบทความหนึ่งที่เล่าประสบการณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนเลยค่ะ
อืม ครับ
ในการแข่งขันกีฬานักเรียนอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย
อปทที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ เป็นรอบคัดเลือกระดับภาคอีสาน ครั้งที่ สี่สิบ ย่าโมโคราชเกมส์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เพิ่งจัดไปไม่นานนี้เอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ค่ะ ที่โคราชเลย บทความนี้ให้ภาพที่แบบ เออ น่าสนใจมากว่าน้องๆเขาเจออะไรกันบ้าง
ครับ
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่มาสรุปผลแพ้ชนะนะคะ
ครับ ไม่ใช่แค่สกอร์
แต่เราอยากจะพยายามทำความเข้าใจความกดดันหรือว่า
ครับ
คำวิจารณ์ต่างๆ
อืม
แล้วก็มองลึกลงไปถึงความเป็นจริงที่นักกีฬาเยาวชนเขาต้องเผชิญหน้า
ครับ ใช้ข้อมูลที่มีมาลองวิเคราะห์กัน
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นมิติความเป็นมนุษย์ในเกมกีฬา ที่บางทีมันก็ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแพ้ชนะในสนามเยอะเลย
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจแต่แรกเลยนะคะ คือความขัดแย้งที่บทความเขาพูดถึง
ครับ ความขัดแย้งยังไงครับ
คือภาพของนักกีฬาที่เคยเป็นดาวเด่นมาก่อน เคยได้แชมป์รองแชมป์มาแล้ว
อ๋อ โปรไฟล์ดี
ใช่ค่ะ แต่กลับมาโดนตำหนิเรื่องฟอร์มการเล่นที่แบบตกลงไปเยอะเลยในศึกย่าโมโคราชเกมส์ครั้งนี้
อืม
เหมือนเหรียญคนละด้านเลยนะคะ จากฮีโร่กลายเป็นคนที่แบบถูกต้องคำถาม
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันสะท้อนปรากฏการณ์ที่เอ่อเจอบ่อยนะในวงการกีฬา
ค่ะ
โดยเฉพาะกับนักกีฬาที่เคยมีชื่อเสียง เคยทำผลงานดีๆ มาก่อนเนี่ย
อือหือ
ความคาดหวังมันจะสูงมาก สูงเป็นเงาตามตัวเลย
จริงค่ะ
ไม่ใช่แค่จากคนนอกนะ โค้ชกองเชียร์แฟนคลับอะไรก็ว่าไปแต่บางที
ค่ะ
ตัวนักกีฬาเองนั่นแหละ กดดันตัวเอง
อ๋อ ก็มีด้วย
ครับ พอผลงานมันไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่เคยทำหรือที่คนอื่นคาดหวังไว้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่จะเกิดคำถาม หรือบางทีก็แรงไปถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์เลย
โห
มันเป็นภาระหนักนะครับ โดยเฉพาะกับเด็กๆอ่ะที่อาจจะยังเอ่อรับมือกับความกดดันมากๆ แบบนี้ได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่
นั่นสิคะ แล้วคำวิจารณ์ที่ว่าเนี่ยในบทความเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ
ครับ
เขาเจาะจงเลยว่ามีคำตำหนิแบบไหนบ้างที่นักกีฬาเจอ
อืม
ผู้เขียนใช้คำว่าสารพัดคำตำหนิเลยนะ
โหคำแรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ลองไล่ดูนะคะ มีตั้งแต่เรื่องแบบพื้นๆเลยนะ ขี้เกียจซ้อม
อ่า อันนี้คลาสสิก
อู้บ้างละหรือไปเรื่องส่วนตัวเลย ห่วงสวยรักงามเกินไป
ครับ
กินเก่งไม่ดูแลตัวเอง
อืม
หรือโยงไปเรื่องจิตใจเลย เช่น ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ รับความกดดันไม่ไหว อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
ฟังดูแล้วมันแบบเยอะมาก หลายมิติ แล้วก็ดูแรงๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
การที่คำวิจารณ์มันพุ่งไปที่เรื่องเอ่อทัศนคติหรือพฤติกรรมส่วนตัวแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากเวลาผลงานในสนามมันไม่เป็นไปตามเป้าอะ
อ๋อ
มันเหมือนเป็นทางลัดนะครับ ในการหาคำอธิบายว่าทำไมแพ้ทำไมเล่นไม่ดี
ค่ะ
การบอกว่าอ้าวขี้เกียจซ้อม หรือไม่มีสมาธิหลอกมัวแต่ห่วงเรื่องอื่น
อืม
มันดูเป็นคำตอบที่เข้าใจง่ายดีนะ
ใช่ค่ะ ฟังแล้วเหมือนจะเคลียร์
แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมองปัญหาตื้นไปหน่อยหรือเปล่า
อืม
สิ่งที่บทความนี้พยายามจะชี้ให้เห็น และเป็นประเด็นสำคัญมากก็คือ การวิจารณ์แบบเนี้ยมันมองข้ามปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะเลยที่ส่งผลต่อฟอร์มการเล่น
นั่นสิคะ เพราะในขณะที่เสียงตำหนิว่าไปทางหนึ่งเนาะ บทความก็ให้ข้อมูลอีกด้านที่แบบสวนทางกันเลย
ครับ มีมุมอื่นด้วย
โดยยืนยันว่าในมุมของคนที่ใกล้ชิดหรือคนที่เห็นเหตุการณ์จริง ๆ เนี่ย เด็กก็เล่นแข่งเต็มที่ของเขาไม่มีใครอยากแพ้
อืม <laughs> ประโยคนี้สำคัญนะ
ประโยคนี้เหมือนตอกย้ำเลยว่าจริง ๆ แล้วหัวใจนักกีฬาทุกคนคือความมุ่งมั่น อยากทำให้ดีที่สุดแหละ
ครับ แน่นอน
ไม่มีใครลงสนามไปแบบ ไม่พยายามหรืออยากให้ทีมแพ้หรอกค่ะ
ถูกต้องครับ ความตั้งใจความพยายามเนี่ยเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ฟอร์มในสนามเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของปัจจัยที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
อืม
บทความเนี้ยให้รายละเอียดที่น่าสนใจครับ เกี่ยวกับปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะกระทบ
อืม
ซึ่งมักจะเป็นสิ่งที่คนนอกเออมองไม่เห็น
ค่ะ
หรือได้ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
มีอะไรบ้างคะพอจะขยายความได้ไหมคะ
ครับ บทความระบุถึงปัจจัยอย่างเช่น การพักผ่อนที่ไม่พอ
อ๋อ เรื่องเบสิกเลย
ลองนึกภาพนักกีฬาเด็กๆ ต้องเดินทางไกลไปแข่ง
ค่ะ
ต้องปรับตัวกับที่นอนใหม่ๆ อากาศใหม่
อืม จริงด้วยค่ะ
ๆ ไหนจะตารางแข่งที่อาจจะถี่ หรือแข่งในเวลาแปลกๆ
ค่ะ ค่ะ
มันส่งผลต่อการนอนการฟื้นตัวร่างกายแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
แล้วก็มีความเหนื่อยล้าสะสมอีก
อืม
ทั้งจากซ้อมหนักมากก่อนหน้า จากแข่งติดติดๆกันหลายแมตช์
ค่ะ
ร่างกายมันก็ล้าเป็นธรรมดาครับ
จริงด้วยค่ะ แค่เรื่องนอนกับเรื่องเหนื่อยล้านี่ก็เรื่องใหญ่แล้วนะคะ ยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
มีครับ บทความยังพูดถึงปัญหาสุขภาพ
อ๋อ
หรือความเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ
ค่ะ
ที่อาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดต้องถอนตัวนะ แต่ก็ส่งผลต่อฟอร์มได้
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น เป็นหวัดนิดหน่อย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือมีเจ็บเก่าๆกำเริบขึ้นมา
อืม
ซึ่งเรื่องแบบนี้บางทีนักกีฬาเองก็ไม่อยากบอกใครนะ กลัวดูอ่อนแอ
อ๋อ กลัวไม่ได้ลงเล่นด้วย
ใช่ครับ กลัวไม่ได้ลงเล่น นอกจากนี้สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปก็มีผลนะ
ค่ะ
แข่งที่ร้อนจัดๆหรือฝนตกงี้ ก็กระทบร่างกาย สมาธิได้ไม่น้อยเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วมีปัจจัยทางกายภาพเยอะมากเลยนะคะ ที่คนดูข้างสนามอาจจะไม่รู้เลยจริง
ยังไม่หมดครับ อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วบทความก็พูดถึง คือสภาวะทางอารมณ์
ๆ อ๋อ เรื่องจิตใจ
ใช่ครับ สภาพจิตใจนักกีฬาเอง เด็กๆวัยนี้อาจจะมีเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตที่กระทบใจได้ง่าย
ค่ะ เช่นเรื่องอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องที่บ้าน หรือมาจากความกดดันจากการแข่งเองก็ตาม
อืม
บทความใช้คำว่าอาจจะกำลังเสียใจทุกข์ใจอยู่ด้วยก็ได้
โห
ซึ่งแน่นอนว่าพอใจไม่พร้อมเนี่ย มันก็ยากที่จะเล่นได้เต็มที่ในสนาม
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า ฟอร์มการเล่นของนักกีฬาคนหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าขยันซ้อมหรือไม่ขยันซ้อมแค่นั้นจริงๆ
ครับผม
แต่มันมีองค์ประกอบอื่น ๆ อีกเพียบเลย ทั้งร่างกายจิตใจสภาพแวดล้อม
ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องหลังฉากที่คนนอกอาจจะมองไม่เห็นเลย
ใช่ครับ และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับแนวคิดเรื่องเออสุขภาวะของนักกีฬา หรือ athlete well-being
ค่ะคำนี้ได้ยินบ่อยขึ้น
ครับ ซึ่งวงการกีฬาทั่วโลกให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราจะเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปอีก
ค่ะ
สุขภาวะที่ดีของนักกีฬาไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรงหรือทักษะเก่งอย่างเดียวนะครับ มันคือความสมดุลในทุกมิติเลย ร่างกาย จิตใจ สังคม อารมณ์
ค่ะ
ปัจจัยทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย การพักผ่อน ความเหนื่อยล้า สุขภาพกายใจ
ค่ะ
ทั้งหมดเลย มันคือองค์ประกอบของสุขภาวะโดยรวม ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อฟอร์มในสนาม
แปลว่าการจะตัดสินใครสักคนว่า ฟอร์มตก เพราะไม่ตั้งใจ หรือขาดความมุ่งมั่น นี่อาจจะเป็นการเอ่อมองข้ามความซับซ้อนของความเป็นมนุษย์ไปเลยนะคะ
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ครับ เพราะมันคือการด่วนสรุป โดยไม่ได้ดูบริบทแวดล้อมให้รอบด้าน
ค่ะ
การเข้าใจว่ามันมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ หรือปัจจัยที่มองไม่เห็นจากข้างนอก ส่งผลกระทบอยู่เสมอเนี่ย จะช่วยให้เรามองนักกีฬาด้วยสายตาที่เข้าอกเข้าใจมากขึ้น
อืม
และช่วยให้การสนับสนุนหรือการพัฒนานักกีฬามีประสิทธิภาพขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่มุ่งซ้อมอย่างเดียว แต่ต้องดูแลใจ ดูแลสภาพแวดล้อมควบคู่กันไป
ฟังแล้วรู้สึกเห็นใจน้องๆ กลุ่มนี้จับใจเลยค่ะ แล้วบทความที่เราดูมาเขาก็ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ออกมาได้ชัดเจนมากนะคะ
ครับ
คือ แม้จะเหนื่อย แต่ใจยังสู้
โอ้
แววตาพวกเขายังมีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้อยู่ มันเป็นภาพที่ทรงพลังนะคะ
มันแสดงให้เห็นถึงสปิริตนักกีฬาจริง ๆ ครับ แม้กายจะล้าแต่ใจยังสู้
แล้วมีอีกภาพหนึ่งที่บทความเล่าไว้ ซึ่งดิฉันอ่านแล้วรู้สึกสะเทือนใจตามไปด้วยเลยค่ะ
ครับ ภาพไหนครับ
คือภาพที่ผู้เขียนเห็นเด็กๆ หลับบนรถในสภาพที่ถ่ายรูปมาเผยแพร่ไม่ได้
โห
คำบรรยายนี้มันบอกอะไรเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่งีบหลับธรรมดา แต่มันคงเป็นสภาพที่แบบหมดแรงจริงๆ
ครับ เหนื่อยจัด
เหนื่อยจนคุมตัวเองไม่อยู่ ซึ่งผู้เขียนเองก็สรุปความรู้สึกตอนนั้นไว้สั้น ๆ แต่กินใจว่ามองแล้วเห็นใจให้กำลังใจ
อืม
เหมือนเราได้ร่วมรู้สึกไปกับผู้เขียนและนักกีฬาเลยค่ะ
ภาพแบบนั้นมันทรงพลังมากจริงๆครับ มันคือภาพที่เปิดเผยความเป็นมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังความเป็นนักกีฬา
ค่ะ
เบื้องหลังผลแพ้ชนะมันคือภาพของความเหนื่อยยาก ความทุ่มเทและความเปราะบางที่เราทุกคนมี
ใช่ค่ะ
การได้เห็นภาพนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่า การแข่งขันมันไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งพลังกาย พลังใจมหาศาลเลย
แล้วบทความมีมุมมองต่อประสบการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ยังไงบ้างคะ มันมีแง่บวกอะไรซ่อนอยู่ไหม นอกเหนือความเหนื่อย ความผิดหวัง
มีครับ และเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลย บทความสรุปไว้น่าสนใจครับว่า แม้ประสบการณ์ครั้งนี้อาจจะเต็มไปด้วยความท้าทาย ความผิดหวังหรือคำวิจารณ์
ค่ะ
แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ที่จะทำให้พวกเธอแกร่งขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น
อ๋อ มองเป็นบทเรียน
ใช่ครับ นี่คือมุมมองที่เปลี่ยนความพ่ายแพ้ หรือความยากลำบากให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า
หมายความว่าความล้มเหลวหรืออุปสรรคก็มีประโยชน์ในตัวมันเอง
ในมุมมองนี้ใช่ครับ การเผชิญหน้ากับความผิดหวัง การรับมือกับความกดดัน การได้ยินคำวิจารณ์
ค่ะ
ไม่ว่ายุติธรรมหรือไม่ก็ตามนะ
ค่ะ
และการต้องลุกขึ้นสู้ต่อแม้จะเหนื่อย ทั้งหมดนี้คือกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ
Resilience ที่เขาพูดถึงกัน
ใช่ครับ resilience มันคือการฝึกให้เด็กๆ รู้จักรับมือกับความยากลำบากในชีวิต ซึ่งทักษะนี้สำคัญไม่น้อยไปกว่าทักษะกีฬาเลยนะ
จริงค่ะ ใช้ได้ตลอดชีวิต
ครับ มันจะติดตัวพวกเขาไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ นอกสนามแข่งได้ด้วย และอีกอย่างที่บทความเน้นย้ำคือ เราต้องไม่ลืมว่าการที่นักกีฬาเยาวชนเหล่านี้ฝ่าฟันการซ้อมหนักๆ
ค่ะ
ผ่านการแข่งรอบต่างๆ จนมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะในรอบสุดท้าย มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆแล้ว
ค่ะ จริง ๆ แค่มาถึงตรงนี้ก็เก่งแล้ว
ใช่ครับ บทความใช้คำว่า มาถึงจุดนี้ได้เก่งที่สุดแล้ว ซึ่งเป็นการให้คุณค่ากับความพยายาม การเดินทาง
ค่ะ
มากกว่าจะตัดสินกันที่ผลลัพธ์ปลายทางอย่างเดียว มันคือการยอมรับในความสามารถความทุ่มเทของพวกเขาครับ
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจแล้วก็สร้างสรรค์มากค่ะ แต่ในโลกยุคปัจจุบันมันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเลยนะคะ คือโลกออนไลน์
ครับ อันนี้เลี่ยงไม่ได้เลย
บทความนี้มีการพูดถึงพวกเกรียนคีย์บอร์ดในโซเชียลมีเดียด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีเนาะ การวิจารณ์นักกีฬาหรือคนดังผ่านหน้าจอเนี่ย
ครับ
ง่ายมาก
มันง่ายมากเลย โดยที่คนวิจารณ์อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากนัก แล้วก็บ่อยครั้งก็ทำไปโดยที่ไม่เข้าใจบริบทหรือข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยซ้ำ
ประเด็นนี้น่าคิดต่อนะคะ
ครับ
บทความเปรียบเทียบไว้อย่างแหลมคมเลยว่า คนที่นั่งวิจารณ์อยู่หลังคีย์บอร์ดเนี่ย ไม่แกร่งเข้มแข็งเท่าพวกเธอแน่นอน
อือหือ
คำพูดนี้มันชี้ให้เห็นความต่างชัดเจนเลย ระหว่างสองโลก
ค่ะ
คือโลกของการแสดงความเห็นง่าย ๆ จากข้างนอก กับโลกของความเป็นจริงที่นักกีฬาต้องเจอในสนาม
ค่ะ ทั้งกดดันเหนื่อย คาดหวังเจ็บปวด
ใช่ค่ะ
ทั้งร่างกายจิตใจ
มันเหมือนกับการบอกว่าคนวิจารณ์น่ะง่าย แต่คนที่ลงไปสู้ในสนามจริงนั้นต้องใช้ความแข็งแกร่งมากกว่าเยอะ
ใช่ครับ ความอดทน ความมุ่งมั่น ความเข้มแข็งทางใจ ที่นักกีฬาเหล่านี้ต้องมี เพื่อจะรับมือกับทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มันเทียบไม่ได้เลยเลยกับความง่ายของการพิมพ์ข้อความตำหนิ หรือตัดสินใครจากระยะไกล
อืม
มันเผยให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่เลยนะ ระหว่างการตัดสินจากมุมมองคนนอก กับประสบการณ์จริงที่นักกีฬาต้องแบกรับ
ค่ะ
บทความนี้เหมือนจะตั้งคำถามทางอ้อมว่า แล้วเราควรจะให้น้ำหนักกับเสียงวิจารณ์จากคนที่ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์นั้นจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งก็น่าคิดนะคะว่าในฐานะผู้เสพสื่อหรือคนในสังคมเราควรจะมีท่าทียังไงกับเรื่องนี้
ครับ
ควรจะรับฟังข้อมูลให้รอบด้านขึ้นไหม หรือควรจะเห็นอกเห็นใจสถานการณ์ของนักกีฬามากขึ้น
ผมคิดว่าบทความนี้กระตุ้นให้เราฉุกคิดในประเด็นนั้นครับ คือการพยายามมองให้ทะลุผลการแข่ง หรือฟอร์มการเล่นที่เห็นผิวเผิน
ค่ะ
และพยายามทำความเข้าใจบริบทที่ซับซ้อนเบื้องหลังมากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงตระหนักถึงผลกระทบของคำพูดการกระทำของเราเองด้วย โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มันไปเร็วจริง
ใช่ค่ะ ไปเร็วไปกว้างมาก
ๆ ครับ
ค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ก็อยู่ภายใต้บริบทของการแข่งขันกีฬานักเรียนอปท รอบคัดเลือกภาคอีสานย่าโมโคราชเกมส์ครั้งที่ สี่สิบ ที่จัดไปเมื่อปลายตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ครับ ย้ำบริบทอีกที
การหยิบยกเรื่องราวจากเหตุการณ์จริงนี้มาคุย ก็เพื่อให้เราได้เห็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้น ในวงการกีฬาเยาวชนได้ชัดเจนขึ้น
ครับผม
และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างคะ จากที่เราเจาะลึกกันมาในหลาย ๆ แง่มุมเลย ดูเหมือนว่าประเด็นสำคัญที่เห็นชัด ๆ คือ ช่องว่างระหว่างความคาดหวังกับความเป็นจริงของนักกีฬาเยาวชน
ครับ ชัดเจนมาก
มันมีอยู่จริงแล้วมันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลเลย
ใช่ครับ
ฟอร์มการเล่นในสนามมันไม่ได้สะท้อนแค่ทักษะหรือความตั้งใจ แต่มันเป็นผลรวมของปัจจัยเยอะมาก ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น
ถูกต้องครับ และถ้าจะให้สกัดเป็นแก่นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเรื่องนี้ อาจจะมีอยู่สัก สอง ประเด็นหลักๆ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ประเด็นแรกคือการประเมินผลงานหรือฟอร์มการเล่นของนักกีฬา โดยเฉพาะเด็กๆ เยาวชนเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นมากที่ต้องมองให้รอบด้านเข้าใจบริบททั้งหมด
อืม
อย่าด่วนตัดสินจากผลแพ้ชนะ หรือฟอร์มที่เห็นแค่ผิวเผินในแมตช์ใดแมตช์หนึ่ง
ค่ะ
ต้องนึกถึงปัจจัยแวดล้อมที่เราคุยกันไป ทั้งเรื่องสุขภาพกายใจ ความเหนื่อยล้า หรือความกดดันต่างๆ ที่เขาเจอ
ค่ะ
นี่คือการมองอย่างเข้าอกเข้าใจและยุติธรรมมากขึ้น ประเด็นที่ สอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือการให้คุณค่ากับประสบการณ์ที่ได้รับจากการแข่งขัน
ค่ะ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง
ใช่ครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง บทเรียนที่ได้จากการรับมือกับความกดดัน การจัดการกับความผิดหวัง การทำงานเป็นทีม การเรียนรู้ลิมิตตัวเอง การพัฒนาความเข้มแข็งทางใจ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือสมบัติล้ำค่าที่กีฬาให้มา ซึ่งอาจจะมีความหมายความสำคัญต่อการเติบโตของนักกีฬาในระยะยาว มากกว่าเหรียญรางวัลหรือตำแหน่งแชมป์เสียอีก
โห
มันคือบทเรียนชีวิตที่หามาได้จากในตำราเรียนครับ
เป็นข้อสรุปที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของการแข่งขันกีฬาในมุมที่ลึกซึ้งกว่าเดิมจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นเลิศในสนาม แต่ยังเป็นเรื่องของการเติบโตในฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วย
ครับผม
ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมานะคะ ให้ลองนำไปคิดกันต่อ
ครับ เชิญเลยครับ
นอกเหนือจากชัยชนะถ้วยรางวัลหรือชื่อเสียงในสนามแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งคำวิจารณ์ เหล่านี้มันกำลังมอบบทเรียนชีวิตที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรให้กับนักกีฬาเยาวชนเหล่านั้นบ้างคะ ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านดูนะคะ